คุณผู้ชมคะเมื่อใดที่เราดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนนะคะ นอกจากจะสร้างความสุขแล้วยังมีส่วนช่วยส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรไทยอีกด้วยค่ะ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดตั้งโครงการวิจัยและพัฒนาการปลูกและการผลิตกาแฟระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อวิจัยสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้าควบคู่กับการพัฒนาการปลูกกาแฟ ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างยั่งยืน นอกจากจะส่งเสริมรายได้เกษตรกรชาวเขาจากยอดรับซื้อเมล็ดกาแฟยังสร้างองค์ความรู้ผ่านศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านการปลูก การผลิตกาแฟ ยกระดับคุณภาพชีวิตพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งได้ค่ะ
เห็นเกษตรกรได้ประโยชน์อย่างนี้ทำให้กาแฟที่ดื่มมีคุณค่ามากขึ้นกว่าเดิมเลยล่ะค่ะ